ไฟแล้วท่านได้ถ่ายรูปกันนะครับ
มีหลายร้านเลย
เก้าอี้ก็นั่งนะครับ
จิตเปาสวัสดีค่ะนี่ค่ะชุดไทยใครอยากมานะคะ
โต๊ะ ไม้ มา
มาเช่าชุดไทยใส่เดินได้เลยนะคะ
นะครับ
ใครที่ยังไม่มีชุดไทยเนาะ
ก็ นะครับแล้วก็ยืน
ใครที่ไม่มีชุดไทยมาเช่า
ได้ นั่งกับพื้นก็ได้นะครับเพราะว่าเรา
หลายๆร้านเลยนะคะราคาไม่แพงนะคะ
พื้นนั้นเรา การปูหญ้าเทียมไว้ให้
สวัสดีค่ะแอดตี
ก็ความสะดวกสบายนะครับสำหรับ
นี่คือชุดผู้ชายชุด
เชิญนะครับ
ผู้หญิงผู้ชาย แต่วันนี้ไม่ได้เช่าเพราะว่าชุดที่
นั่ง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 
ใส่ เป็นชุดเอามาเอง ก็เลยไม่ได้เช่าใส่นะพี่ไอ้รอบนี้นี่ร้านนี้นะคะ เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทเองนะคะ ใครมาอยุธยา ใส่ถ่ายกลางวันก็ได้
แม่ร้าน
ถ่ายกลางอ่าถ่ายกลางคืนได้นะคะ ราคาก็เริ่มต้นที่ร้อยบาท
มาแม่หนูจะเล่าให้ฟังก่อน คือคุณแม่ใส่ชุดไทยเสร็จใช่ไหมชุดไทยเนี่ยเราให้ไปเดินในงานได้ด้วย แล้วก็ถ่ายรูปกับ
วันนี้ได้นำ
ด้วย
ทีมงาน
ร้านเดียวกันเลย รูปจะอยู่ที่ใบละสองร้อยบาทสองคน
และก็อย่างองค์กรของ กู้ชีพและกู้ภัย
หนึ่งใบก็ได้ก็สองร้อยบาท
นะครับมาให้ความรู้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มาเดินเที่ยวงาน
หรือว่าสองคนคนละใบก็คนละสองร้อย
ยอยกยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกนะครับ
ชุดเนี่ยจะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทสามร้อยบาท แต่สามร้อยบาทเนี่ยมันจะสวย
วันนี้นะครับพี่น้องท่านใดที่มีความสนใจอยากเรียนรู้นะครับที่พัฒนา
นึกออกไหมแม่ ประมาณไหน
ในการช่วยเหลือชีวิตคน
ประมาณน้องนี่
ที่มีเศษอาหารติดหลอดลม
สามร้อยบาทก็จะได้ครบเลยแม่สบายสองชิ้นผ้าถุงหนึ่งชิ้นแล้วก็
นะครับ ต้องทำอย่างไรนะครับในการช่วยเหลือ หลายท่านก็คงบางคนถามว่า
เครื่องประดับสร้อยต่างหูแหวนกำไล
ถ้าเศษอาหารติดหลอดลมต้องทำยังไง
จบก็คือสวยปกติสามร้อยของร้านเรา
ช้อนข้าว
ก็ใส่ใส่จนเอามาคืนใช่ไหมคะ
กับข้าวแล้วก็กินลงไปไม่ใช่นะครับ
อะไรนะคะ
ใส่จน
มันต้อง
ได้เลยใส่ใส่เดินไม่ fix
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ fix ชั่วโมง
อาหาร
เวลาค่ะใส่
อ๋อไม่ได้ fix
ดีๆนะครับเป็น
เดินในงาน
เวลา
อาหารที่
อันนี้คือ
ใช้
ได้ใส่เดินในงานได้ด้วยถ่ายรูปได้ด้วย
ค่ะ เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยถึงสามร้อยแต่สามร้อยนี่สวยครบ
ให้ สิ่งของที่อยู่ในลำคอ
ก็คือสามร้อยมันจะสวยแม่
ค่ะ
สองร้อยบางร้านเขาก็ไม่ได้ให้เครื่องประดับไงที่เขาถึงมาตั้งว่าสอง
ค่ะไม่ครบ อ๋อที่ไม่ครบ
แต่อันเนี้ย
อันนี้คือครบ
แต่อันเนี้ยคือครบแล้วก็
ค่ะ แล้วก็ใส่กี่ชั่วโมงก็ได้ แล้วค่อยเอามาคืนพร้อม
ใช่ จะแต่งเลยไหม
อ๋อ
นะครับสำหรับ ช่วงนี้นะครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่มีความ
นะคะไม่ไม่แพง แล้วมีแต่ร้านสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะแต่ร้านนี้คือเครื่องประดับเขาเยอะ
ใส่เดือดร้อนเข้ามาอย่าลืมนะครับใช้ประโยชน์โลกนะครับเข้ามาง่ายๆนะครับ
ร้านเนี้ยสวย
ท่าน
เจ้าของร้านก็สวย
เลี้ยง
คุณแม่จะแต่งไปด้วยไหมคะเดี๋ยวหนูลดราคา
<laughs> คุณแม่คุณแม่เพิ่งจะแต่งเพิ่งจะถอด <laughs> เพิ่งจะถอดเมื่อกลางวันคุณแม่ไปวัด
อ๋อเพิ่งจะถอด โอกาสหน้า
คุณแม่ไปวัดนู้นมา
โอกาสหน้ามาร้านหนูนะวันหลังก็มาร้านหนูก็ได้นะ
แม่หนูไปวัดนู้นน่ะณวัดอะไรนะ ตอนนี้คือวัดชัยอ่ะ
อ๋อวัดชัยก็ร้านพวกนี้แหละเขาก็ไปตั้งวัดชัยแต่หนูอะมาจากกรุงเทพไง
ร้านอยู่ ใช่ไหม อ๋ออู้ราคาถูกกว่าทางนู้นนะ
หนูไม่ได้ตั้ง ใช่เพราะว่าหนูอะจะลดไม่ได้เพราะว่าหนูอะ ก็คือจะได้รายได้ทางเดียวด้วย
แต่นี่ถือว่าราคา อ๋อแต่แต่
อ่า
เขาเรียกว่าอะไร
ตัวเอเออพี่คะสวัสดีค่ะวันนี้ใส่ชุดไทยไปไหมให้หนูช่วยแนะนำ
เชิญค่ะ
นะครับคืนนะครับของทางสมาคม
ให้ไหม
นี่นะคะ
นะครับเป็นมิตร
ดูทางหน้า ดูชุดดูสิดูสิชุดสวย
ทุกๆปีของเรา
ๆนี่อันนี้ก็คือคุณแม่นี่นะคะที่นี่นะคะ ก็จะมาเช่าใส่อย่างนี้ไม่แพงหนึ่งร้อยถึงสามร้อยบาท ก็จะแต่งประมาณนี้นะคะจะจับแต่งให้เราเลยแล้วก็จะออกมาสวยๆแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็มีถ่ายรูปให้ด้วยเนาะ สามร้อยนี่คือ พร้อมถ่ายรูปนะคะ เสียดายวันนี้มาตั้งแต่เช้าก็ ถ้าจะมาแต่งใหม่เนาะ
สนใจที่อยากเรียนรู้
มามาตั้งแต่เที่ยง สวยสวยสวยนะคะสวย สวยสวยสวย แต่งมาแล้วอย่างนี้สวยสวย
การ ซี พี อาร์ นะครับทุกวันนี้
พาชมชุดไทย พาชมชุดไทยโอ้ชุดเด็กก็มี
ราชการ ต้องเรียน
ร้านอโยธยานะคะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาททำผมหนึ่งร้อยแต่งหน้า หนึ่งร้อยอ๋อ ง่ายๆว่า หน้าผม หน้าผมแต่งหน้าชุดสามร้อย ราคาไม่แพงนะคะ ท่านใดมาเที่ยว เนี่ยจัดเลย
ทุกๆคนนะครับ ที่
ข้างในก็จะมีกระจก
ที่
เมื่อเช้าใส่ ใส่ไปแล้วนะคะ เดินเซมา ร้านจะเยอะ